สวัสดีครับผมโจ้โปรเทพครับนะครับวันนี้มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับการรีวิวแบบสบายๆไม่เกิน3นาทีง่ายๆวันนี้แนะนำชมเจ้า Hi-Lander 4 ประตู 1.9 เกรดรุ่น Z สีเทาโอเปกนะครับเป็นสีใหม่ของเรานะหรือว่าพี่ๆเรียกกันว่าเทาแลมโบนะครับตัวนี้ดาวเริ่มต้นนะครับ 39,000 บาท ดาวน้อยๆผ่านง่ายๆกับอาชีพอะไรก็ได้ขอให้มีประวัติส่งดีนะครับดาวเพียง 39,000 ส่งเพียง 12,500 บาทนะครับตัวนี้จองมีรถตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะฮะคุณลูกค้าขอให้ตัดสินใจจองทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านเราเข้าคิวตัดรถจากโรงงานให้คุณลูกค้าเลยนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนมีให้เรียบร้อยฟิล์มเซรามิกกระบะ liner กันศาสตร์พร้อมตกแต่งนะฮะแล้วก็แม็ก18 นิ้วมีให้คุณลูกค้าเลือกนะสนใจเกรดรุ่นแบบไหนสไตล์ไหนบอกเราได้เลยนะครับสินเชื่ออย่างที่บอกครับอาชีพอะไรก็ได้นะครับก็โทรเข้ามาที่ 092-265-6225 เบอร์ผมเองแล้วก็หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาทักพูดคุยขอรายละเอียดยินดีเลยนะครับวันนี้ผมโจ้โปรเทพขอลาไปก่อนให้คุณลูกค้าชมภาพรถสวยๆไปกันก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ